เสวยสุขในคฤหาสน์ ยี่สิบเจ็ด ชั้น นิต้า อัมบานี ไม่เคยใส่รองเท้าซ้ำคู่เดิม ตระกูลอัมบานี ครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชีย และรวยที่สุดในอินเดีย พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านที่เป็นตึกสูงระฟ้า ราคาสูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ราวๆ สามหมื่น ล้านบาท จัดว่าเป็นบ้านที่แพงเป็นอันดับสองของโลก รองจากพระราชวังบักกิงแฮม ซึ่งเป็นตึกสูงระฟ้าจำนวน ยี่สิบเจ็ด ชั้น สูง ห้าร้อยเจ็ดสิบ ฟุต มองเผินๆอาจคิดว่านั่นคือโรงแรม แต่นั่นล่ะค่ะ คือบ้าน ของครอบครัวตระกูลอัมบานี นิทาอัมบานีมีรองเท้ามากมายมหาศาล แต่ละคู่ของเธอนั้นเป็นพวกยี่ห้อหรูๆ เช่น จิมมี่ชู และมาริน พร้อมเพชรสีน้ำตาลมูลค่า สามร้อย โคร ประมาณ สามพัน ล้านรูปี และยังมีเครื่องเพชรอีกหลายชนิดที่จัดอยู่ในเซ็ตของทองคำสีโรสโกลด์ เป็นสร้อยที่สำคัญมากๆของเธอ เพราะสร้อยเส้นนี้ถูกจัดอันดับให้เป็นลำดับที่สองของสร้อยเพชรที่มีราคาแพงที่สุดในโลก ตัวเพชรนั้นบริสุทธิ์ปราศจากตำหนิใดๆ และมีน้ำหนัก สี่ร้อยเจ็ดจุดสี่แปด กะรัต ไม่รวมกับตัวสร้อย ที่ทำมาจากเพชรอีก เก้าสิบเอ็ด เม็ด อีก หกร้อยสามสิบเจ็ด กะรัต บ้านที่เป็นตึกสูงระฟ้าของเธอถูกเรียกว่า แอนทิเลีย ได้รับการออกแบบโดย เปอร์เคนแอนวิล ซึ่งเป็นสถาปนิกที่มีชื่อเสียงในชิคาโก ตึกสามารถทนต่อแรงแผ่นดินไหวได้ถึงระดับ แปด ริกเตอร์ ภายในมีสระว่ายน้ำ ห้องบอลลูม โรงภาพยนตร์ ห้องซาลอน ห้องรวมเทพเจ้าฮินดู สวนที่ครอบคลุมถึง สาม ชั้น ลานจอดรถ หก ชั้น ซึ่งจอดรถได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ คัน และมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ถึง สาม จุด ซึ่งรวมถึงยังมีแม่บ้านและคนใช้จำนวน หกร้อย คนที่หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปมา คอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยสื่อต่างประเทศเคยรายงานว่า อันติเลียนับว่าเป็นคฤหาสน์ที่มูลค่าสูงแห่งแรกของโลก นางนิตา แอมบานี และสามี นายมูเกส แอมบานี เจ้าของธุรกิจพลังงานที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอินเดีย รวมทั้งธุรกิจสิ่งทอปิโตรเลียมเคมี และสื่อสารโทรคมนาคม